สอนวิธีทำเค้กกาแฟสูตรนึ่งสำหรับมือใหม่ค่ะ คนที่ไม่มีอุปกรณ์อย่างพวกเครื่องชั่งเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เราจะสอนวิธีการใช้แบบช้อนตักกันจ้า
เค้ก
กาแฟสูตรนี้เป็นแบบหวานน้อยนะคะ เนื้อเค้กเนี่ยจะเหมือนฟองน้ำเลย เอาไว้กินกับกาแฟหรือชาตอนเช้าๆคือเลิศมากเก็บได้ประมาณ 3-4 วันในอุณหภูมิห้องนะคะ เริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ เราจะใช้ผงกาแฟค่ะ วันนี้ใช้ของเนสกาแฟเป็นสูตรสีทองนะผสมกับนมจืด
ผสม
120 มิลลิลิตรหรือว่าประมาณ 18 ช้อนนะคะสูตรผงกาแฟเราใช้
ใน
4 ช้อนชา หรือว่าประมาณ 2 ช้อนโต๊ะสำหรับกินข้าวแบบเต็มๆเลยค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ
ค่ะ
ในคลิปเนี่ยที่เราใส่ไป 4 ช้อน เพราะว่ามันเป็นช้อนแบบครึ่งช้อนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปอุ่นในไมโครเวฟค่ะ จากนั้นนะคะ รอให้มันหายร้อนสักแป๊บหนึ่งค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอานมไปอุ่นก่อนแล้วก็ค่อยมาคนก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือแล้วแต่เลยค่ะ ระหว่างที่รอให้นมกาแฟของเราเย็นนะคะ เรามาใช้ไข่ไก่กันเลยค่ะ เบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 ได้หมดเลยนะคะจำนวน 2 ฟองค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายที่ใช้นะคะ ช้อนพูนประมาณนี้นะ ก็คือจะไม่ได้พูนเยอะนะคะ มันเกือบๆจะพอดีช้อนเลยใช้ไปทั้งหมดประมาณ 8 ช้อนค่ะ ซึ่งก็คือเป็นปริมาณน้ำตาลทราย
ค่ะ
120 กรัมนะคะ ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ความหอมหวานกว่าเดิมนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายแดงได้นะจากนั้นนะคะอย่าเพิ่งใส่ส่วนผสมตัวอื่นก่อนนะ
จาก
เราจะคนไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลค่ะ ให้มันละลายให้ดีเลย ให้สีมันขึ้นแบบอ่อนๆแบบในคลิปนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็นำนมกาแฟตรงต้นคลิปนะคะ มาใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมเราถึงนั่งตักเป็นช้อนๆให้ดูนะ เพราะว่าเราจะนับจำนวนช้อนให้เพื่อนๆดูค่ะ จริงๆ คือเทลงไปได้เลยนะ จากนั้นค่ะเป็นส่วนผสมของน้ำมันนะคะ เราจะใช้ 60 มิลลิลิตรค่ะ หรือว่าประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันที่ใช้แนะนำว่าให้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ เนื้อจะชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยกว่าค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ตะกร้อมือค่ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันหรือว่านมนะคะ ตีให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในส่วนของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ความหนาของช้อนที่ตักประมาณในคลิปเลยนะคะ จะหนาจะพูนขึ้นมาสักนิดนึงค่ะ โดยเราจะใช้เป็นประมาณ 13 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าเป็นแป้งอเนกประสงค์ 150 กรัมนั่นเอง ทั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เค้กมันนุ่มฟูมากกว่านี้ สามารถเปลี่ยนเป็นแป้งเค้กได้นะคะ เพราะว่าอนุภาคของแป้งเค้กเนี่ยมันจะเล็กกว่าค่ะ แต่ก็แลกมากับราคาที่สูงมากกว่าเช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะใส่เกลือตัดรสชาติค่ะนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ โดยเบกกิ้งโซดานะคะ อันนี้ก็ประมาณ1/3 ของช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่ตัวผงฟูนะคะ ประมาณ3/4 ของช้อนกินข้าวนะคะ หรือว่าเกือบๆ1ช้อนเลยนั่นแหละ แนะนำนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้ซื้อช้อนตวงมาติดบ้านไว้นะคะร้านทุกอย่าง 20 บาทก็น่าจะมีขายนะคะ เพราะว่าพวกผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดาพวกนี้มันต้องแบบว่าค่อนข้างแม่นยำนิดนึงอะค่ะ ต่อมานะคะมาเตรียมถ้วยนึ่งกันค่ะ เราจะใช้เป็นขันข้าวนะคะ เป็นเบอร์ 8 หรือเบอร์ 9 นี่แหละค่ะ เราจำไม่ได้แล้ว โดยเราจะทาน้ำมันลงไปให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเค้กสุกเนี่ยจะได้ไม่ติดกับตัวถ้วย แล้วก็จะได้แกะออกมาง่าย ๆด้วยค่ะ แป้งเค้กเวลาเราใส่แล้วจะไม่ใส่เต็มถ้วยนะคะ ให้มันมีพื้นที่เหลือเอาไว้ด้วยค่ะ เราจะใส่ไปประมาณ3/4ของถ้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากตกแต่งหน้าเค้กด้วยลูกเกดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะทำได้ประมาณ 6 ชิ้นนะคะ แต่ว่าเป็นชิ้นที่ใหญ่ มากค่ะเพื่อนๆคืออิ่มเลยแหละกินชิ้นเดียวอะ่ะโดยก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ เราต้องต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยนำเค้กไปนึ่งค่ะ ไฟที่ใช้นะคะจะเป็นไฟกลางถึงแรงค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 25 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือรอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะ ถ้าเกิดว่าซึ้งนึ่งไม่พอก็ต่อชั้นเป็นคอนโดได้เลยจ้า สะดวกสุดๆเลย และนะคะเมื่อนึ่งเสร็จแล้วนะ อันนี้ย้ำทุกรอบเลยค่ะว่าให้รีบแกะเค้กออกมาจากพิมพ์นะคะ ไม่ควรแช่ทิ้งไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก้นเค้กจะเละแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีกระดาษถ้วยจีบนะคะ ก็แค่หยิบขึ้นมาตั้งผึ่งลมค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบเรานะคะ ก็คว่ำมันขึ้นมาค่ะ เราจะเอาด้านที่เป็นก้นนะคะ ขึ้นมาระบายความร้อนก่อนค่ะ ผึ่งลมสักประมาณ 10 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยพลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็เอาด้านที่มันเป็นหน้าขึ้นนะคะ แอบกระซิบหน่อยว่าเค้กกาแฟสูตรนึ่งอันนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเบเกอรี่เนี่ยก็ยังชมว่าอร่อยค่ะ ตอนอบเสร็จใหม่ๆนะคือหอมกาแฟมากเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้เลือกใช้กาแฟดีๆสักหน่อยในการทำเค้กนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยฟินไป 3 บ้าน 7 บ้านแน่นอนจ้าสำหรับคนที่มีคำถามนะคะ ว่าสามารถใช้เตาอบได้ไหมหม้อทอดไร้น้ำมันได้ไหมหม้ออบลมร้อนได้ไหมก็คือสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าเนื้อเค้กเนี่ยอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนในคลิปนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราออกแบบมาให้เป็นสูตรนึ่งอะค่ะ ว่าแล้วนะคะ ก็อย่ารอช้าค่ะ เข้าครัวไปทำกันเลย